สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมกับเซลล์จ๊ะเอ๋ฟอร์ดแจกแหลกทางช่องฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋นะผม วันนี้ก็ กลับมาพบกันที่โชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มารีวิวรถกันเช่นเคยนะผมกับตัวที่อยู่ด้านข้างนี้นะผมก็เป็นตัว XL Plus นะครับผม 4 ประตูตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองตามไปดูกันเลยนะผมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะผมลองตามกันไปดูกันเลยนะครับ เลยนะผมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรกับลูกค้าบ้างสำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็น ติดตัวสกู๊ปนี่ตัวนี้เป็นของแท้ของ Ford เลยนะครับผมก็จะมีตัว สัญลักษณ์ Ford ตรงหมุดนะครับผมตัวนี้ เป็นของแท้จากศูนย์เลย แล้วก็ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อแม็กให้เป็นขนาดขอบ 16 นะผมพร้อมกับยางแฮนคุกนะผมตัวนี้ เป็นยาง all terrain นะผม AT2 นะผมตัวนี้ แล้วก็ ติดฟิล์มเซรามิกให้พร้อมกับตัวกันสาดให้ทั้ง 4 ชิ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวลองตามไปดูตรงด้านท้ายนะผมว่าคันนี้ผมแต่งอะไรให้บ้าง อ่ะ สำหรับตัวด้านท้ายนะครับผมคันนี้จากตัวโรงงานเนี่ย XL Plus 4 ประตูนะผมจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะผมตัวนี้เราก็ติดตั้งชนท้าย สีดำนะผมตัวนี้ก็ทรง เหมือนกับของแท้จากศูนย์เลยตัวนี้นะผม ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองไปคุยถึงโปรโมชั่นสำหรับตัว XL Plus 4 ประตูคันนี้กันด้านหน้าตัวรถอีกทีนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะผมที่สนใจนะผมโปรโมชั่นรถยนต์ Ford นะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะผมก็สามารถทักเข้ามาได้นะผมในช่อง YouTube นะผมฟอร์ดแจกแหลก by จ๊ะเอ๋หรือว่าจะเป็นเพจฟรีดาวน์กระบะ Ford Ranger นะผมหรือว่าจะเป็นโทรหรือ add LINE เข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม 0984188087 นะผมก็ยินดีให้คำแนะนำปรึกษานะผมไม่ว่า ท่านผู้ชมนะผมทุกท่านนะผมจะเป็นประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะผมเรามี ไฟแนนซ์ให้ท่านเลือกมากมายนะผมก็ถ้าสนใจก็ กดเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมถ้ายังไงก่อนจบคลิปนี้ก็รบกวนช่วยฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ ทำคลิปแล้วก็พัฒนาคลิป ในคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นนะผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ